เห็นคนไทยลงตัวเดียว
สวัสดีตอนเช้าๆครับ อยู่กับพานวันครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่า พี่พานพึ่งหลวงถ้าดูคลิปนี้แล้วก็เนี่ยครับลูกศิษย์พี่ครับกำลังทำครบเลยครับต้นเมื่อวานนี้ผมตีไม่ได้เนื่องจากฝนตกครับ เพราะตก
ดุด้วย
ดุด้วยครับแล้วเป็นทอยเหล็กด้วยครับฝนฟ้ามาก็ไม่อยากให้ขึ้นครับอันตรายครับกลัวฟ้าดูดครับแล้วพึ่งโอ้โหเมื่อวานนี้โคตรโหดเลยครับ
ไปถ่ายลูกพี่ผมด้วยนะครับ
นู่นครับอีกคนนึงนั่งทำครบอยู่นู่นครับมามาด้วยกันกับพานวันครับเน่นั่งหันหลัง <laughs> ทำครบอยู่นู่นครับ นี่ครับวิธีทำครบครับ น้องๆมือใหม่ก็ดูเป็นตัวอย่างไว้ครับเนี่ยวิธีทำครบของคนที่เขาเป็นแล้วครับ เขาฝีมือเขาเข้าขั้นแล้วครับ ถ้าอันไหนโหดๆก็ต้องครบใหญ่ๆหน่อยครับ ถ้ามือใหม่ก็พยายามอย่าเลียนแบบครับต้องรัดกุมหน่อยครับเรื่องเสื้อผ้าถุงมือหมวกนี่ครับต้องทำตะแกรงปิดให้รัดกุมมิดชิดไม่งั้นมันเอาตายเลยละครับ เมื่อวานนี้ผมสามคนยังกระเจิงเลยอยู่ไม่ไหว
วิ่งจนปลาลาบ
<laughs> วันนี้พานพึ่งหลวงถ้ามีโอกาสได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนี่ครับลูกศิษย์ของพี่ครับ ที่พี่แนะนำเขาไว้นี่ครับเขาเลียนแบบเป๊ะเลยใจเย็นสุขุม ไม่รีบไม่ร้อนไม่ลุกลี้ลุกลนครับฝีมือใช้ได้เลยครับ บังเอิญมาเจอครับผมครับผมเลยพามาขึ้นนี่ครับแถวๆบ้านนี่เลยครับมีหลายรังอยู่ครับ วันนี้จะเก็บประมาณสองสามรังครับไม่รู้จะ ได้หมดหรือเปล่า ครับอย่าเอาพูดไปซะนานลืมแนะนำช่องครับช่องผมก็เหมือนเดิมครับบ่าวเหนืออินดี้วิถีหากินครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวรอพานวัน ทำครบเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปที่ต้นครับตอนนี้ก็อยู่ห่างต้นอยู่นู่นครับอยู่ใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยว
พึ่งมันดุ
มันเดี๋ยวมันจะลงมากวนเดี๋ยวครบทำไม่เสร็จเดี๋ยวก็จะกระเจิงกันอีก วันนี้ต้องตั้งหลักไกลๆหน่อยต้นนู้นครับผมซูมให้ดูนู่นครับ ก็ห่างจากนี่ประมาณร้อยกว่าเมตรร้อยถึงสองร้อยเมตรครับจุดที่ผมอยู่ทำครบกันอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยว อันนี้ที่ถ่ายคลิปนี้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับที่ถ่ายให้เห็นหน้าไม่ต้องเบลอหน้าครับ ขออนุญาตกันเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวไปที่ต้นกันครับ แล้วครับใกล้ต้นแล้วตอนนี้เดินมาจากรถที่จอดไว้เมื่อกี้นะครับต้องเอาไว้ไกลๆหน่อยครับ เพราะอาจจะมีกลิ่นตั้งแต่เมื่อวานเสื้อผ้ากระเป๋า เนี่ยครับพานวันเดินไปแล้วครับ ผึ้งอยู่บนนู้นครับบนต้นไม้นู่นครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ จะย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้ครับเนี่ยครับผึ้งครับ เนี่ยครับ หัวน้ำใหญ่พอสมควรเลยครับใช้ได้เลยครับ จะสั้นๆนะครับอาจดูไม่ค่อยถนัดครับ ไปครับ ให้ดูอีกมุมหนึ่งครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูพานวันขึ้นกันครับ เนี่ยครับต้นนี้ครับเมื่อวานนี้ครับสุดโหดเลยครับ จะย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาอยู่ที่ใหม่ ไปอยู่ฝั่งโน้นฝั่งไม่ย้อนแสง พานวันกำลังพานวันกำลังจะ จัดเตรียมอุปกรณ์ เมื่อวานนี้ทอยก็ไม่ได้ถอดออกครับทอยเหล็กปล่อยค้างคืนไปเลยครับถอดไม่ทันฝนตก
ฝนตกก่อน
ฝนตกก่อนไม่กล้าถอดครับมันเสี่ยง
ฝนตกแล้วก็ดุ ด้วยนะครับ
ผึ้งผึ้งก็โหดฝนก็ตก เลยต้องปล่อยทอยคาต้นไว้ก่อนครับ เนี่ยลูกครับลูกทอยที่เอามาจากพานมังกร ใช้งานได้เยี่ยมยอดมาก แจ๋วเลยครับ ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ วันนี้เป็นวันล้างตามวยคู่เอก ผ่านวันไปนู่นเลยครับ ช่วงล่างนี้จะได้ตีทอยสัก สามสี่ลูกแล้วก็ขึ้นกิ่งนู้นครับ แล้วก็ไปตอกทอยข้างบนนู่นอีกสิบกว่าลูก สูงเอาการอยู่ครับต้นนี้ครับ โอ้ราวๆยี่สิบถึงสามสิบเมตร ไม่ทันไรเลยครับเมื่อกี้เล่นผมเข้าให้แล้วครับยังขึ้นไม่ถึงครึ่งต้นเลยครับเนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วครับผ่านวันครับเนี่ยครับ ผึ้งก็ นู่นเลยครับ เนี่ยครับ ผ่านวันก็ยังอยู่แถวเนี้ยต้องต้องต้องตอกทอยอีกครับประมาณสิบลูกครับถึงจะถึงผึ้งครับ เนี่ยครับ เมื่อกี้ล่อผมแล้วครับหนึ่งทีครับยังไม่ทันไรเลยครับ เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยครับเพราะว่า หมวกนิโม่ง ผมใส่หมวกนิโม่งยกหมวกโม่งบีบจมูกอยู่ครับ
มึงครบดิครบจริงยังนะ มึงเสือกดิ มึงอยู่ไหนนะ
<laughs> เสียงบอกเชือกติดครับ ต้องจุดครบครับเพื่อประคองขึ้นไปครับจุดครบไว้ก่อน ประคองขึ้นไปเพื่อ เบาความดุดันของผึ้งนะครับ ผึ้งจะได้ไม่ดุสักเท่าไหร่
หายคือแท้แม่
พานวันบอกว่าวันนี้จะเอาให้ได้ครับไม่ยอมครับ มันจะ โหดคล้ายๆกับต้นที่ผมเคยไปกับพานมังกรที่บ้านกะเหลี่ยงคลองมะนาวครับ ที่พานแปะขึ้นนะครับนั่นเลยครับพอกันเลยครับ หรือจะหนักกว่านั่นอีกครับ แต่ผมว่าหนักกว่าต้นนั้นครับ ผึ้งอยู่บนหัวผมเลยนี่ครับเนี่ย เนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานโอ้โหสุดยอดเลยครับ ตอนนี้ต้องจุดครบแล้วครับคนข้างล่างไม่ไหวครับลงมาแล้วครับ เต็มเลยครับนู่นครับข้างบนนั่นก็จุดครับ ต้องเอาจุดครบประคองไว้ก่อนครับงั้นไม่ไหวครับเดี๋ยว กว่าจะถึงผึ้งกว่าจะได้ลง ครบก็ต้องให้ควันเยอะขนาดนี้เลยละครับถ้าผึ้งกวนมากๆถ้าควันน้อยเอาไม่อยู่นะครับ นู่นครับขึ้นไปแล้วครับ ถึงแล้วครับข้างบนนู่นครับ เนี่ยครับเต็มผมเลยครับ เนี่ยครับ เต็มหัวเลยครับ โหดมากครับ <laughs> สุดยอดครับรังนี้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับแต่วันนี้ น่าจะได้อยู่ครับ นู่นครับพานวันอยู่ใต้รังผึ้ง เนี่ยครับชนมือชนกล้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับผึ้ง เต็มเลยครับ โอ้โหสุดยอดครับโหดครับ เนี่ยครับตีลงมาเรียบร้อยแล้วครับ ขอโทษขออภัยนะครับไม่ได้ถ่ายตอนปาดครับมันชุลหุกมากครับคนเดียวครับอีกคนนึงไม่รู้ไปไหนแล้ว <laughs> เพนไปแล้วครับป่าลาบครับเหลือผมอยู่คนเดียวรอซะโอ้โห เดี๋ยว รอพานวันลงก่อนครับนู่นครับกำลังถอดทอยครับ เนี่ยครับ กำลังจะถอดทอยลงครับเดี๋ยว จะไปเปิดน้ำหวานนู่นครับ
เอากิ่งไม้พาดของกิ่งไม้บ้างเลยหลุดลงไปบบลง
ตรง รถให้ดูครับ
หวง
เนี่ยครับต้นครับ
ลูกหวง ข้างกัน
กำลังจะลงครับจะถึงแล้วครับเดี๋ยว
ขอซะเห็นว่าก็ได้
รอก่อนครับเดี๋ยวไปต่อไปที่รถครับ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ นี่ครับมดส้มเต็มตัวเลยครับผ่านวัน ลงมาแล้วครับมดโอ้โห เนี่ย มดส้มนี่ตัวสำคัญครับ
นี่ครับ
พานมังพานมังกร
ดูน้อยนี่ครับผม ดูน้อยนี่ครับ
<laughs> นู่นดูเหล็กในครับเพียบ
ไม่ธรรมดานะครับผมนี่ครับ
นี่ดู นู่นดูถุงมือครับ
นี่ครับผม ถ้าไม่ใช่มือใหม่อย่านะครับผม นี่นะครับผมน้อยนะครับ
เนี่ยน้องๆมือใหม่อย่าเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผึ้งสูงมันดุครับดูหมวก
นี่ครับ ดูทั้งหมวกทั้งอะไรนะครับไม่ใช่เล่นๆนะครับผม
นี่ เนี่ยครับ
โชว์ให้ดูเลยนะครับผม
นี่ ลูกศิษย์พานมังกรครับเนี่ยครับ พานวันครับ พานมังกร
น้องวันครับน้องวันพานวันมันข้ามหน้าพี่ไป เอาน้องวันเนี่ย
<laughs> เสียงบอกน้องวันแล้วพานวันมันจะเปียมันจะข้ามหน้าลูกพี่พานมังกรเกินไปว่างั้นครับให้เรียกน้องวันครับ
น้องวันหัดใหม่ครับผม
น้อง เอ่อน้องวันศิษย์พานมังกรกำแพงเพชรครับ ยังเหลืออีกต้นนึงครับรังสูงไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่าครับอยาก อยากแนะนำให้พานมังกรมาทดสอบให้หน่อยครับต้นนี้ครับนู่นครับ เนี่ยครับถ้าวันนี้ น้องวัน ขึ้นไม่ไหว เดี๋ยวจะผมจะโทรหาครับให้แปะกับพานมังกรพานแปะกับพานมังกรมาจัดการครับ รังสวยอยู่พอได้ได้หน้าได้อยู่ครับ หัวน้ำก็พอใช้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำหวานรังนี้กันครับ รังนี้อาจจะช้ำๆหน่อยครับมันหล่น
พลาดไว้ว่าพลาดได้ดีแล้วนะปกติมันก็ไม่เคยร่วง
หล่นลงมาโดน ลงพื้นสงสัย
เละเลย
สงสัย สงสัยจะไม่ถึงร้านค้าครับจะกลายเป็นอาหารคนแล้วละครับ
อาหารคนอาหารปลาไปแล้วอาหารปลา
นี่ครับอีกแผ่นหนึ่งอยู่ในถุงพันวันเอาใส่ถุงไว้ครับ นี่เลยเราแยกออกโอ้โหนู่นครับน้ำหวานเนี่ยครับน้ำผึ้งสดๆจะเป็นลักษณะนี้เลยครับ ไม่ใช่ของปลอมไม่ใช่ของปรุงแต่งหรือทำเองครับมาจากต้นเมื่อกี้นี้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะยกให้ดู พืด นี่ครับ โอ้หลายโลพอสมควรครับ
ถุงขาดหรือเปล่านะ
ไม่ขาดไม่ขาด ประมาณ สี่ถึงห้า กิโล ประมาณนั้นครับ สี่ถึงห้า กิโลครับประมาณนั้นครับ หรือสี่ขวดห้าขวด แม่โขงนะครับ กำลังนั่งพักอยู่ครับ <laughs> วันนี้ยังไม่มีเพ่นป่าราบเหมือนเมื่อวานครับเมื่อวานนี้ถอยไปตั้งหลักครับไม่ถึงกับเพ่นครับ ถอยไปตั้งหลักกะว่าจะมาซ้ำบังเอิญฝนตกครับ ครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อครับเดี๋ยวถ้ามีเจอที่ไหนอีกจะ ลงคลิปให้ชมอีกครับวันนี้ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปครับขอบคุณครับ